เมื่อพูดถึงเหตุรัฐประหารที่เกิดขึ้นในเมียนมายืดเยื้อมาไม่ต่ำกว่า 11 เดือนแล้วนะคะ และอีกด้านหนึ่งก็คงจะทำให้ความสนใจของคุณผู้ชมเกี่ยวกับสถานการณ์การเมืองและประวัติศาสตร์ในเมียนมาเพิ่มสูงขึ้นตามไปด้วย และในช่วงเวลานี้ก็มีละครที่ถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับมิติในทั้งประวัติศาสตร์ วัฒนธรรมและการเมืองที่เกิดขึ้นในเมียนมา พร้อมๆกับฉายภาพความต่อเนื่องกันกับประเทศไทยด้วยนะคะ เป็นละครที่กำลังออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ค่ะ จากเจ้าพระยาสู่อิรวดี ทางผู้กำกับภาพยนตร์คุณชาติชายเกษณัฐก็ได้บอกกับคุณชลันทรโยธาสมุทรถึงความตั้งใจในการถ่ายทอดเรื่องราวผ่านละครเรื่องนี้นะคะ และก็ระบุว่าเสียดายอย่างมาก เพราะว่าจากตอนแรกวางแผนไว้ว่าจะได้นำไปเผยแพร่ในเมียนมาด้วย ตอนนี้เผยแพร่ไม่ได้เพราะสถานการณ์ทางการเมือง คนเมียนมาติดตามได้ผ่านแพลตฟอร์มทางอินเทอร์เน็ตค่ะ
So you follow my order. Is that clear?
คนอะไรดุเหมือนหมาเลย
ตอนที่สลบไปอ่ะ
ละครย้อนประวัติศาสตร์จากเจ้าพระยาสู่อิรวดี
มันฝันประหลาดมากเลยค่ะ
ที่ว่าด้วยความรักความสัมพันธ์ของคนไทยและเมียนมา ที่มองไปไกลกว่าสงคราม
ที่นี่ที่ไหนอะ ฉันมาจากอนาคต แต่ก็ไม่รู้ว่าทำไมจะต้องมาติดอยู่ในร่างเนี้ย
ละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี ออกอากาศทางไทย PBS เริ่มถ่ายทำปี 2020 เวลานั้นไม่มีใครคาดคิดว่าเมียนมาจะเดินหน้าเข้าสู่รัฐประหาร วิกฤตการเมืองและการลี้ภัยสงคราม
ที่ผ่านมาเมื่อพูดถึงความสัมพันธ์ไทยเมียนมาในประวัติศาสตร์ที่หลาย ๆ คนได้เรียนกันก็มักจะพูดถึงการทำสงครามระหว่างสองประเทศนะคะ แต่จริง ๆ แล้วสองประเทศที่มีพรมแดนร่วมกันมากกว่า 2,000 กิโลเมตร น่าจะมีความสัมพันธ์อะไรมากกว่าแค่ประเทศคู่สงคราม และนี่ก็เป็นจุดเริ่มต้นของละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี ซึ่งวันนี้ดิฉันได้มีโอกาสสัมภาษณ์ผู้กำกับคุณชาติชายเกียรตินัท ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะว่าหลังละคร on air ไปเสียงตอบรับเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ใจสั่นๆอยู่ว่าเขาจะชอบไหม แต่ปรากฏว่าเสียงตอบรับก็คือเขาชอบเขารับได้แล้วเขา appreciate กับความละเอียดตรงนี้อะไรความละเมียดตรงนี้เราก็เอ๊ะ happy มากนะครับ
เริ่มถ่ายทำในไทยไม่นานก็เผชิญกับการระบาดของโควิด -19 ระลอกแรก
ဆိုတဲ့ ဆောင်ပုဒ်ကို ဦးထိပ်ထား
1 กุมภาพันธ์ปีที่แล้วพลเอกอาวุโสมินอองไลน์ประกาศรัฐประหาร
ဆောင်ရွက်ခဲ့ တဲ့အဖွဲ့အစည်း။ဘာ ဒီဆို ဒီမိုကရေစီ စနစ်မှာ တရားမျှတ
จับกุมและปราบปรามผู้ประท้วงอย่างรุนแรง ชาวเมียนมาในไทยต่างออกมาแสดงจุดยืนต่อต้านรัฐประหาร ไปพร้อมๆกับการเคลื่อนไหวในประเทศ รวมทั้งสองดารานำจากเมียนมาอย่างดาว ศิลปินชื่อดัง และนินตเวยูออง มิสยูนิเวิร์สเมียนมาปี 18
สถานการณ์การเมืองที่เกิดขึ้นมันส่งผลกระทบ ยังไงบ้างกับตัวละครเราแล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวเอกสองคนหลักที่เป็นชาวเมียนมาก็ออกมาเคลื่อนไหวทางการเมืองค่อนข้างชัดเจนนะคะ
คราวนี้เนี่ยคือแน่นอนว่าทั้งสองคนเขามีจุดยืนแล้วเขาก็ไม่สามารถจะทิ้งจุดยืนตรงนี้ได้ ในขณะเดียวกันสิ่งที่เราเหนื่อยที่สุดในการทำงานคือต้องพยายามให้เขาคามดาว เพราะว่าเรายังต้องทำงานอยู่แต่ในขณะที่ภาพเหตุการณ์อีกฝั่งหนึ่ง มันเป็นเหตุการณ์ความรุนแรงทุกวันมันมีคนตายจริงๆมันมีการขัดแย้งซึ่งรุนแรงมาก เราก็ต้องปลอบประโลมเราก็ต้องพูดคุย ในขณะที่เขาก็เจอเพื่อนเขาคนรู้จักถูกจับอะไรต่างๆนานาซึ่งมันไม่เหมือนการถูกจับในเมืองไทย ก็เราก็ ต้องพยายามที่จะคุยกับเขาว่า เราก็เป็นนักรบเหมือนกัน เพียงแต่ว่าอาวุธของเราก็คืองานที่เราทำ คืออยู่เป็นศิลปิน อยู่ก็ใช้ศิลปะในการทำงานนะฮะ เราไม่ได้บอกว่าให้ใช้ละครเรื่องนี้ไปขับเคลื่อนการเมืองแต่ว่าที่สำคัญที่สุดคือว่าศิลปะทุกอย่างนี้ แน่นอนว่ามันนอกจากมันจะลงจิตใจแล้วเนี่ยมันจะยกระดับจิตใจ
ฉันว่ามันแค่เพียงเสียงจากอโยธยานะ
3 เมษายนปีที่แล้ว รัฐบาลทหารเมียนมาออกหมายจับนีนตเวยูอ่อง
ไม่ได้บูลลี่หรือคิดเป็นศัตรูกับคนไทยหรอก
และอีกหนึ่งสัปดาห์ถัดมาดาวถูกออกหมายจับด้วยข้อหาคล้ายคลึงกันคือยุยงปลุกปั่นและให้การสนับสนุนกลุ่มต่อต้านรัฐประหาร เช่นเดียวกับศิลปินนักร้องนักแสดงมากกว่า100คนในเมียนมา
การเคลื่อนย้ายถิ่นฐานการ
ไม่เพียงนักแสดงทั้งสองจะไม่สามารถกลับบ้านเกิดได้ ละครจากเจ้าพระยาสู่อิรวดีก็ไม่สามารถไปฉายในเมียนมา
ผมก็ต้องบอกว่า ถึงแม้ว่ามันจะ on air ไม่ได้นะครับ แล้วก็ถึงแม้ว่ามันจะไม่ได้มีอะไรที่จะไปกระทบกระทั่งใครแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดผมคิดว่าทั้งสองฝ่ายในประเทศเมียนมานะครับคุณดูได้ มีน้องหลายคุณดูได้ นะครับแล้วก็ประชาชน NUG คุณดูได้นะครับเพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเรากำลังจะบอกว่าเราคือมนุษย์ฮะ แล้วก็ศักดิ์ศรีของความเป็นมนุษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ สูงค่านะฮะ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย คืออยากจะหยิบ เพลงของจอห์นเลนนอนที่บอก มันไม่มีหรอกสวรรค์ข้างบนนะแล้วก็ไม่มีหรอกนรกเบื้องล่าง เรามีแค่เราและเรากันและกันตรงเนี้ยในผืนดินนี้ ตรงนี้คือสิ่งที่สำคัญที่สุด นะฮะ ไม่ว่าใครจะทำอะไรไม่ว่าคุณจะยืนอยู่ตรงไหนนะฮะ แต่ที่สำคัญที่สุดคือว่าเราเนี่ยจะอยู่ร่วมกันแบบพี่น้อง นะฮะแล้วก็ จะอยู่ร่วมกันด้วยความเข้าใจกันและให้กันและกัน นะฮะไม่ใช่แค่ให้อย่างเดียวรับรู้จักที่จะรับและก็รู้จักที่จะให้ และรู้จักที่จะรักอย่างแท้จริงนะฮะ ถ้าเราปราศจากตรงนี้ เราจะไม่สามารถที่จะ เหลืออะไรได้เลย
พม่าไม่เหมือนกับที่เราคิด ประโยคที่ทำให้ผู้กำกับชาติชายเกตนัทอยากค้นหาเมียนมาให้มากขึ้น จากภาพยนตร์ From Bangkok to Mandalay
My dearest Thuza,
หนังร่วมทุนสองชาติที่ทำเงิน
it shouldn't be too much to call you my dearest.
ถล่มทลายในเมียนมาในปี 2016 ช่วงเดียวกับการเปลี่ยนโฉมการเมืองเมียนมาสู่รัฐบาลพลเรือน และจากเจ้าพระยาสู่อิรวดี ผู้กำกับชาติชาย
Maybe something happened in between.
มองการเปลี่ยนแปลง ของเมียนมาผ่าน เลนส์กล้อง
We can only understand when we get there.
เราก็เหมือนกับเข้าไปในช่วงเวลาที่ หนังธุรกิจหนังพม่ากำลังฟื้นตื่นขึ้นมาทำ original content ลงหนังเพิ่มขึ้นมาผู้กำกับหน้าใหม่เกิดขึ้นในวงการเยอะแยะมากมาย ดาราเกิด หน้าใหม่ๆเกิดขึ้น นะเกิดการนำเสนอการแสดงเกิดนำเสนอเรื่องราวใหม่ๆเราก็เหมือนกับดีใจจังเหมือนกับได้เหมือนกับได้ลองเติบโต ไปกับการกับก้าวย่างนี้ของประเทศพม่าของอุตสาหกรรมภาพยนตร์ แต่ว่าทั้งหมดนี้มันก็โดนโควิด แล้วว่าระลอกถัดมาเราก็โดนรัฐประหาร คือตอนนี้มองไปทางไหน ศิลปินเพื่อนๆที่เรารู้จักอยู่ ผมคิดว่าเขามองไม่เห็นอนาคต และที่สำคัญคือเขาเห็นความหวังน้อยมาก ซึ่งตรงนี้เป็นสิ่งที่ผู้มีอำนาจทั้งหลายเนี่ยจะต้องรีบ นำมันกลับมา โดยไว เพราะว่าในดินแดนที่ไร้ความหวัง มีแต่ความหดหู่ มันไม่มีทางที่จะทำมาค้าขึ้น มันไม่มีทางที่จะทำให้ประชาชนมีความสุขได้ แล้ววันหนึ่งถ้าเกิดประชาชนไม่มีความสุขศาสนาที่คุณรักคุณก็รักษาไว้ไม่ได้ ผมคิดว่าไอ้นี่คือสิ่งที่ผมเห็นแล้วก็เสียดายมากเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่เราจะได้กลับไปทำงาน กับพวกเขาอีกครั้งหนึ่ง
สัญญา
ชลันทรโยธาสมุทร Thai PBS รายงาน